สวัสดีครับ วันนี้ลุงมาธาตุพนม ดูเขาแข่งเรือยาวครับ งานประจำปีของเขา ที่ธาตุพนม ที่ท่าน้ำธาตุพนมเนี่ย แล้วก็ชมร้านค้า แล้วก็ชมแข่งเรือ ไปชมกันครับ
เขาล้อตัวนั้นพุ่น เขาล้อตัวนั้นได้เขายังใส่
เบิ่งไพ่ โอ้ยเบิ่งบาดพายเหี่ยวไปพายโอ้ยประคองกันมาเป็นไทย
ออกบ่ทัน
กินเขาไปได้ดอกรู้นะโปรตีรู้ในนะ เขากล้าไปสู้มัน ก็ต้องเป็นเครื่องลำ
ไป
หัวเกี่ยวหญ้านี่นั่น มึงไปไหน
โอ้ยเป็นลับกูนะกินนะ
รถตายไปเจอยัง อยู่มาพายก่อนเด้อ
เดี๋ยวนี่เนี่ยไหม
อยู่โน่นก่อนเด้อ
มาปั่นกันไหม ร้อยหนึ่งไหม หลายๆเว้ยโอ้ยคุ้มแล้ว ตู้ลูกกูเลยเบิ่งรัก โอ้ยมันดัก
นอนอยู่ บอกให้โตง่ายแล้วมัน
คู่ที่สอง เริ่มสตาร์ท ดูครับ ว่าใครจะชนะคู่ที่สอง ชมไปชมไปเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ตายก็รู้ตายออก
เอาโอเวอร์
มันออก
หก
ได้
หกอยู่หกก็อยู่
มันไปแล้ว
ว้าวว้าวโอ้ย ลิ้นนะแม่ดูเลย เอาลิ้นก่อนครับลิ้นนะแม่ ลิ้นดูไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าเบิดไหน
เอาเบอร์เติ้งนี่เบอร์เติ้งนี่นะ
ตึ้งตึ้งต่อขนาดตึ้งต่อไหน เซ็ตนอกไหนเซ็ตนอกไหน ต่อขนาดต่อไหน
สู้บ่ได้สู้ตู้ได้
ดูก็ได้มาทัน
สู้บ่ได้
ออกพกพกพ่อน่ะ
มาเบอร์แล้วเบอร์แล้ว
ถ้าหมดลงนี่ตายไอ้ตู่ เขาออกก้อนกองใหม่มันยากแล้วนอกออกก้อน เจอดอกพ่อตัวตัว เน็ตเข้าไปเลยเนี่ยก็ทุ่มมาเลยก็แล้วเลย
ออกไปพุ่นมันก็เริ่มแห้งได้นะ
โอ้ได้เฮ้ย มันติดห้าอยู่ท้ายโห
ไปพุ่นแห้งๆแล้ว
เอาวะผมชูน้องนอก แต่น้องนอก
สู้บ่ได้สู้บ่ได้
เออติดแล้วสูงย่ำกันแม่ ประตูย่ำแล้วบาดเดียว แห้งไหล ย่ำเลยโอ้ยย่ำเลยแล้วเข้าเลยเนี่ยเข้าเลยเออเข้าเลย เข้าเลย
แพ้แล้วนอก
กันเพิ่นไปยางดูๆน่ะมันจ่ายอีก
บอกว่า ยางเข้าเลย ยางเลย ยางเลยอยู่กินแล้ว เออ
ยาง
บ่ทันบ่ทันเขายางแล้ว เออ
ให้ไปเป็นไงได้ทำเลย
นี่ เขาลิ้นเขาลิ้น ลิ้นอีกกอกสอง
เส้นทางยังไกล
ขาดบ่จักขาดเหือบ่ขาดบ่ขาดกินเครื่องลำนี่แหละ
ขาดกันเขายา
แพ้ลำนอก
ให้รับนอกอยู่ได้
ถ้าแพ้ลำนอกแล้วปอปอบ่ยาก เขาปุ๊บก็แค่เขาเขาปุ๊บก็แค่หัวหน้าดึงนี่เลยเขาบอกเบาๆได้แซมมึงกลับนี่ลำนี่ บ้านบ้านกิน200 บาทครับบ่ ที่มันต้องคนจะดีกว่านี้เอ้าโอ้
ดูออกไหมครับ ว่าลำไหนชนะ ผมเป็นคนถ่ายยังดูไม่ออกเลย ไปเดินชมตลาดร้านค้าข้างบนกันสักเดี๋ยวครับ ก่อนจะกลับบ้านดูร้านค้ากันเลยครับ ไปครับ ไปดูร้านค้าครับ
I'm overheated, Can hardly sleep at night. Doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less.